สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังร้อนแรงมากๆเลยนะคะ การแข่งขันระหว่าง Nvidia กับ AMD โดยเฉพาะในตลาดชิป เอ ไอ ที่แข่งกันดุเดือดมาก เรามีข้อมูลน่าสนใจจากหลายแหล่งเลยนะคะ ทั้งกระทู้ Reddit ที่คุยกันลึกๆ ภาพรวมบริษัท Nvidia เอง แล้วก็มีส่วนที่น่าสนใจจากหนังสือเกี่ยวกับวัฒนธรรมองค์กรของ Nvidia ด้วยค่ะ เราจะมาลองดูกันว่า เออ ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไง อะไรทำให้ Nvidia เขาเด่นขึ้นมา แล้ว AMD เจอความท้าทายอะไรอยู่บ้าง ถ้าดูภาพรวมตอนนี้ เออ Nvidia ดูจะนำอยู่นะคะ โดยเฉพาะตลาด เอ ไอ Machine Learning ที่แบบว่าเป็นแหล่งทำเงินหลักๆ เลยตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ใช่ข้อมูลจาก Reddit ก็ย้ำตรงนี้เหมือนกัน
ค่ะ แล้วตลาดเกม พี ซี ล่ะคะ
เกม พี ซี นี่ Nvidia ก็ยังนำอยู่เยอะครับ จาก Steam Survey นี่ Nvidia ไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ AMD ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึงแม้ AMD จะแข็งแกร่งในพวกชิปคอนโซลก็เถอะ
อืม อืม
แต่พอย้อนไปดู Nvidia เขาก่อตั้งมานานนะ ตั้งแต่ปี เก้าสิบสาม แล้วก็บุกเบิก จี พี ยู ปี เก้าสิบเก้าเอ่อการตัดสินใจทุ่มกับ เอ ไอ แล้วก็ CUDA ของเขาเนี่ย อันนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ครับ
ใช่เลยค่ะ จุดนี้น่าสนใจมาก ที่ว่ากันว่าหัวใจสำคัญไม่ใช่แค่ฮาร์ดแวร์
ถูกต้องครับ มันคือระบบนิเวศซอฟต์แวร์ โดยเฉพาะ CUDA ที่เขาทำมาตั้งแต่เอ่อสองพันเจ็ด นานมากแล้ว คนใช้เป็นล้านๆเลย กลายเป็นเหมือนแบบว่าค่าเริ่มต้นไปแล้วสำหรับคนทำ เอ ไอ
อืม
ใน Reddit หรือหนังสือก็พูดตรงกันเลยว่า แอปที่รองรับมีเป็นพันๆตัว มันทำให้นักพัฒนาเขาทำงานง่าย ทำงานได้เร็วขึ้นเยอะเลย นี่แหละครับคือสิ่งที่ AMD ยังตามอยู่เยอะครับอืม ก็ยังตามอยู่พอสมควร มีเคสอย่างจอร์จฮอตที่เป็นนักพัฒนาเก่งๆนะครับ เขาเคยพยายามจะมาช่วยสนับสนุนเลยนะ แต่สุดท้ายก็เจอปัญหาความยุ่งยากเยอะเหมือนกัน หรืออย่างเรื่องที่ AMD ยังไม่เคยส่งผลทดสอบ MLPerf อย่างเป็นทางการเลยเนี่ย มันก็สะท้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความพร้อมของ Ecosystem เขา
อ๋อ ค่ะ
คือต่อให้ฮาร์ดแวร์ AMD อาจจะราคาดีกว่า แต่นักพัฒนาที่เขาชินกับ CUDA ไปแล้วเนี่ย การจะย้ายค่ายไป ROCm มันมีต้นทุนแฝงไงครับ ทั้งเรื่องเวลาเรียนรู้ เครื่องมือ Library ที่อาจจะยังไม่ครบเท่า มันก็เลยทำให้ลังเลที่จะเปลี่ยนกัน
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนติดเรื่อง Ecosystem ไปแล้ว แม้ว่า AMD จะพยายามซื้อกิจการอื่นมาช่วยอย่าง Xilinx หรือบริษัทซอฟต์แวร์ เอ ไอ ก็ตาม
ใช่ครับ การซื้อกิจการพวกนี้ก็เป็นความพยายามที่ดีนะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาพิสูจน์อีกพักใหญ่เลยแหละครับ กว่าจะรวมกันแล้วเห็นผลจริง ๆ จัง
แล้วถ้ามองเฉพาะตัวฮาร์ดแวร์ล่ะคะ ในตลาดเกม AMD ถือว่าสู้ได้ดีอยู่ใช่ไหม
โอ้สำหรับเกมเมอร์นี่ถือว่าสู้ได้ดีมากครับ ถ้าวัดประสิทธิภาพต่อราคาเนี่ย AMD ทำได้ดีเลยนะ หลายคนใน Reddit ก็แนะนำสำหรับคนงบจำกัดแบบ Budget Gamers
ค่ะ
แต่ว่าพอขยับมาเป็นเวที เอ ไอ ระดับสูงเนี่ย ชิป เอช หนึ่งร้อย ของ Nvidia เขายังนำอยู่ แม้ AMD จะมี เอ็ม ไอ สามร้อย เอ็กซ์ ออกมาบอกว่าแรงใกล้เคียงกัน ราคาถูกกว่า แต่ก็ยังมีการถกเถียงกันเรื่องประสิทธิภาพจริง ๆ เวลาใช้งานหนัก ๆ โดยเฉพาะฟีเจอร์อย่าง Transformer Engine ของ Nvidia ที่ช่วยเร่งการเทรนโมเดล เอ ไอ ใหญ่ ๆ ได้ดีมาก ซึ่งอันนี้สำคัญมากในยุคนี้ครับ
แล้วเรื่องการผลิตชิปล่ะคะ ทั้งคู่ก็พึ่งพา ที เอส เอ็ม ซี เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ ทั้งคู่เป็น Fabless คือออกแบบเองแล้วก็จ้าง ที เอส เอ็ม ซี ผลิตให้ ซึ่ง ที เอส เอ็ม ซี ก็มีความสำคัญมาก ๆ เลยในวงจรนี้ แต่ก็มีความเสี่ยงเรื่องการพึ่งพารายเดียวเกินไปเหมือนกันนะ แล้วก็มีประเด็นเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ จีนไต้หวันที่คุยกันเยอะใน Reddit ว่าเออมันอาจจะมีผลกระทบได้ในอนาคต
นอกจากเรื่องเทคโนโลยีแล้ว วัฒนธรรมองค์กรของ Nvidia ที่เขาเรียกว่า The Nvidia Way ดูเหมือนจะเป็นอีกปัจจัยสำคัญเลยนะคะ ที่ในหนังสือพูดถึงเยอะมาก
สำคัญมากครับ วัฒนธรรมนี่แหละคือตัวขับเคลื่อนองค์กรเขาเลย ความเป็นผู้นำของ Jensen Huang นี่ชัดเจนมาก เขาเน้นลงมือทำจริงจัง แบบไว้บอร์ดกันเลย ตั้งมาตรฐานสูงปรี๊ด ให้feedback กันตรงๆ แบบที่เขาว่าคำวิจารณ์คือของขวัญ หรือการสร้างบรรยากาศที่แบบว่าเร่งด่วนตลอดเวลา เหมือนอีก สามสิบ วัน บริษัทอาจจะเจ๊ง อะไรแบบนี้มันกระตุ้นให้เกิดนวัตกรรมตลอดเวลาครับ
ฟังดูเข้มข้นมากเลยนะคะ แต่มันก็คงได้ผลจริง ๆ สินะ
ใช่ครับ แล้วเขาก็เรียนรู้จากความผิดพลาดเก่งด้วยนะ อย่างตอนชิป เอ็น วี วัน เอ็น วี ทู ที่มันไม่ work เนี่ย ก็กลายเป็นบทเรียนสำคัญให้ Reva หนึ่งสองแปด ประสบความสำเร็จได้ รวมไปถึงกลยุทธ์การทำงานที่เร็วมาก ๆ อย่าง Three Team Two Season ที่ทำให้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ได้ทุก ๆ หก เดือน แซงหน้าคู่แข่งไปเลย
โอ้โห เร็วมาก
ครับ แล้วก็การกล้าเดิมพันใหญ่ ๆ กับ CUDA และ เอ ไอ ตั้งแต่แรก ๆ ด้วย ตอนนั้นตลาดยังไม่ชัดเจนขนาดนี้เลยนะ การซื้อ Mellanox มาเสริมทัพด้าน Data Center กับระบบเครือข่ายความเร็วสูง ก็เป็นการมองการไกลที่สำคัญมากสำหรับ เอ ไอ Scale ใหญ่ ๆ ครับ
กลับมาที่ เอ เอ็ม ดี บ้างค่ะ ในฐานะผู้ท้าชิงนี่คือต้องสู้หลายศึกเลย ทั้ง Intel ในตลาด ซี พี ยู แล้วก็ Nvidia ในตลาด จี พี ยู
ใช่ครับ เหนื่อยหน่อยเพราะต้องสู้หลายด้าน ข้อมูลจาก Reddit ก็มองว่าโจทย์ใหญ่สุดของ เอ เอ็ม ดี ตอนเนี้ยอาจจะไม่ใช่แค่การพัฒนาฮาร์ดแวร์ให้แรงขึ้นอย่างเดียว แต่คือการสร้าง Ecosystem Software เอ ไอ ให้มันแข็งแกร่งพอจะสู้กับ CUDA ให้ได้ ซึ่งอันนี้มันยาก ต้องใช้ทั้งเงินทุนทั้งเวลาเยอะมาก
เป็นความท้าทายใหญ่จริง ๆ นะคะ
ๆ ใช่ครับ อาจจะต้องหาทางเจาะตลาดเฉพาะกลุ่มหรือ niche market ไปก่อน หรือใช้เรื่องราคาเข้าสู้ ถ้า Nvidia ยังตั้งราคาสูงต่อไปเรื่อยๆ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่ามันไม่ได้มีแค่ สอง เจ้านี้
อ๋อ ยังมีเจ้าอื่นอีก
ครับ มี Intel ที่ก็พยายามกลับมาในตลาด จี พี ยู และ เอ ไอ แล้วก็พวกบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ อย่าง Google Amazon ที่เขาก็พัฒนาชิป เอ ซิก ของตัวเองเหมือนกัน พวกนี้ก็อาจจะเข้ามาเป็นผู้เล่นสำคัญในตลาด เอ ไอ ได้ในอนาคต
สรุปก็คือตอนนี้ Nvidia ยังนำอยู่มาก โดยเฉพาะในสงคราม เอ ไอ ด้วยความได้เปรียบเรื่อง Ecosystem ของ CUDA แล้วก็วัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่งมาก
ถูกต้องครับ ส่วน AMD ก็ต้องพยายามอย่างหนักเลยในการสร้างความเชื่อมั่นให้นักพัฒนา แล้วก็สร้าง Ecosystem ของตัวเองขึ้นมา
ค่ะ
แต่ตลาดนี้มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากจริง ๆ ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ
เมื่อพิจารณาถึงความได้เปรียบเชิงลึกด้านซอฟต์แวร์และวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่งของ Nvidia แล้วเนี่ยคำถามที่น่าคิดต่อก็คือ การแข่งขันที่แท้จริงในตลาดชิป เอ ไอ ระดับบนสุดๆ เนี่ย มันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนในอนาคตอันใกล้นี้ หรือว่าสมรภูมิมันจะเปลี่ยนไปสู่การแข่งขันในตลาดเฉพาะทางมากขึ้น แล้วก็อาจจะมีการเกิดขึ้นของสถาปัตยกรรมทางเลือกใหม่ๆ จากผู้เล่นรายอื่นเข้ามาแทนที่ เป็นเรื่องที่น่าติดตามมากๆค่ะ ชอบเล่มนี้ไหมคะ ถ้าอยากฟังเล่มไหนแนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ให้กำลังใจ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆใน อี พี หน้าค่ะ